ครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Muramaxa Station นั่นเอง วันนี้เราไม่ได้มานั่งเล่นเกมนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมากึ่งกึ่งรีวิวแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูเจ้าตัวเครื่องกรองอากาศ นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ได้รับสปอนเซอร์หรือว่ายังไม่ดังถึงขั้นมีคนมาจ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า นี่เป็นหนึ่งในไอเทมที่ผมรู้สึกว่า แทบจะอยู่คู่กับทุกครัวเรือนที่มันควรจะต้องมีนะครับในยุคนี้เนื่องจากฝุ่นควัน มลภาวะทางอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เนอะที่ ทุกคนเจออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นควันจากการก่อสร้างผลกระทบนู่นนี่นั่นนะผมคิดว่านี่แทบจะเป็นหนึ่งไอเทมที่ทุกคนควรจะต้องมีติดห้องเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะอย่างผมที่แบบ อ่าเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กนะครับ ก็ คราวก่อนเนาะเมื่อประมาณปีหรือเกือบสองปีที่แล้วที่เราได้รีวิวเจ้าตัวเครื่องดูดไรฝุ่นไปนะครับ ก็วันนี้นะครับคือตัวดูดไรฝุ่นอ่ะผมก็ยังดูดอยู่นะ นะครับ แต่ว่าวันนี้เจ้าตัวนี้นะครับ เครื่องกรอง อากาศ Sharp Air Purify ยี่ห้ออ่าตัวรุ่นอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นทรงเนี้ย ผมจำได้ว่ามันขึ้นด้วยว่าสี่สิบ มันเป็นรุ่นสี่สิบนะครับผมจำรายละเอียดรุ่นไม่ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ผมใช้มาประมาณ ปีกับอีกประมาณ สองสาม เดือนมั้งครบรอบแล้ว น่าจะประมาณปีไม่เกินปีครึ่งนะครับ ที่ซื้อเจ้าตัวนี้มา วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน แผ่นไส้ในนะแผ่นกรองกลิ่นกรองอากาศฟิลเตอร์ข้างในทั้งหมดนะครับสองแผ่นเลยนะครับ และผมไม่เคย เปิดดูไส้ในมาก่อนนะครับ อยากจะรู้เหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะ กับทุกคนเลยนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างฝุ่นจะเยอะไหมนะครับ กับการที่เราติดตั้งมาประมาณปีกว่าๆเนาะ นะครับ เดี๋ยวทำการพลิกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวกรองจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะเห็นไหมเริ่มเห็นไหม ในรายละเอียดเริ่มเห็นไหมครับ มันมีฝุ่นเนาะ ผมไม่มั่นใจว่า ในกล้องนะเห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าในสายตาผมตอนนี้คือมันฝุ่นเยอะมากนะครับ โอเคนะ อ่าตัวนี้เป็น โอ รุ่น เอฟ พี เจ สี่สิบ ที เอ ดับเบิลยู นะครับ โอเคนะ ใช้ฟิลเตอร์ HEPA R HEPA นะครับ หรืออะไรนะสักอย่างนะครับ เอฟ แซด เอฟ ห้าสิบ เอช เอฟ อี นะครับ ตอนแรกผมก็ลืมดูที่ตัวเครื่องนะว่ามันมีอะไรบอกอย่างนี้นะครับแม่งไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเออผมเปิดอย่างเดียวแต่ไม่เคยดูเครื่องเลยนะครับ เอาละเรามาเปิดพร้อมกันนะครับ เห็นไหมเนี่ย เทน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  อันนี้หนึ่งปีนะครับ คือตัวด้านหลังเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแสงมันมองเห็นไหมอะ แต่เนี่ย ที่ที่ขาวๆอะที่มันมีแสงทะลุเนี่ยครับ มันคือไม่มีฝุ่น แต่ตรงที่มันไม่ทะลุเนี่ย ที่มันดำๆเนี่ย ที่มันเห็นเงาดำๆเนี่ยนั่นคือฝุ่นนะครับ หรือว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นกรองกันนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถอดไงเราวะ นะครับ โอ้โห ผมดูแล้วตัวกรองกลิ่นน่าจะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ มันยังสภาพกึ่งกึ่งสมบูรณ์อยู่เลย นะครับ แต่สิ่งที่นี่นะครับ ฟิลเตอร์ฝุ่น นะครับ ซึ่งผมซื้อมาครบชุดนะ ตัวนี้นะครับ สองแผ่นเลย นะ คิดว่ามันต้องเปลี่ยนคู่ แต่ว่า สะอาดกว่าที่คิดไหม ไม่รู้ว่าเพราะว่า ไอตัวกรองด้านนอกอ่ะ มันกลายเป็นฝุ่นใหญ่ที่ติดอยู่ที่ตะแกรงซะเยอะหรือเปล่านะครับ ไอตัวนี้มันก็เลย อ่า สกปรกแหละ เดี๋ยวผม อันนี้ดูอันนี้นะ เดี๋ยวผมหยิบของใหม่มาให้ดูนะครับ เฮ้ยมันก็ มันต่างกันเยอะเลยเหมือนกันนะ อันนี้ อันนี้ของเก่านะ อันนี้ของใหม่ ไม่สะอาดนะ ตอนแรกผมนึกว่า ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ค่อยสกปรกนะ คือมันอาจจะมีที่ที่มันสกปรกกว่านี้นะครับ คือหมายถึงว่า โซนอื่นที่มีการก่อสร้างค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงเรียกว่าไง ที่มีฝุ่นละอองตกโซนนั้นน่ะค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะดำกว่านี้ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า มัน มันมีแน่ๆนะครับ คนที่เจอฟิลเตอร์ที่มันดำกว่านี้ แต่ผมเคยเห็นที่มันดำกว่านี้ อ่า ทุกคนเข้าใจไหม คือผมเคยเห็นที่มันแบบเครอะแบบดำแบบทั้งแผ่นเลยอะนะครับ แล้วพอมาดูของผมดูดิ มันเหมือนยังขาวอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่าตาบอดสีหรือไง แต่ผมยังดูว่ามันแค่เทาๆอ่ะ มันไม่ได้ดูเปื้อนมากนะครับ ก็ กลายเป็นว่าเมื่อลองเทียบกับตัวเนี้ยดูดิ โอ้โห เชี่ย คือเห็นได้ชัดเลยว่ามีการเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลองขยับเพื่อเปรียบเทียบดูนะครับ ดูดิ อาจจะเห็นไม่เต็มนะ เพราะผมตั้งขาตั้งกล้องเอาไว้ ผมกลัวมันหล่นนะครับ เนี่ย เปรียบเทียบของใหม่ของเก่า อันนี้คือผ่านการใช้มาปี เศษๆนะครับ ประมาณปีกว่าๆสองปีกว่าๆประมาณ ไม่เกินปีครึ่งอย่างที่บอกไปนะครับ อาจจะเพราะโซนผมอ่ะมันไม่ค่อยมีเรียกว่าการก่อสร้างเยอะนักนะครับ นี่คือขนาดไม่ค่อยมีการก่อสร้างนะ ขุดถนนทำท่ออะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ คือไปทำโซนอื่นซะเยอะ แต่ว่าดูของผมดิ นี่ขนาดถ้าเกิดคิดดูถ้าเกิดโซนแถวนี้มันเป็นโซนก่อสร้าง มันจะขนาดไหนนะครับ แล้วดูผมอยากจะถ่าย ผมอยากให้ทุกคนเห็นอันนี้มากเลย แต่ว่าอันนี้มันมันเป็นตัวกรองฝุ่นใหญ่เนาะ อันนี้คือไอตัวฟิลเตอร์อันเนี้ย ไอตัวเนี้ยนะครับ มันเอาไว้กรองฝุ่นเล็กๆที่มองไม่เห็นนะครับ แล้วดูดิ อันนี้นะครับ ดำเป็นตารางเลยเห็นไหม อันไหนมันมันจะมองเห็นด้วยตาเปล่าว่าอันไหนมันขาวเนี่ยมันดำใช่ไหม เหมือนแม่งเหมือนแม่งเล่นจับผิดอะไอไอ Minesweeper นะครับ อันนี้คือกรองฝุ่นใหญ่นะครับ คือตัวนี้มันมีการกรองสามอันนะครับ มีคือตัวนอกคือตัวตะแกรงเมื่อกี้นะครับ ตัวสีดำนะครับ ตัวนี้ เอาไว้กรองกลิ่นนะครับ ซึ่งผมยังยังไม่เห็นว่ามันหรือว่าไม่รู้ว่าต้องเปลี่ยนไหมแต่ผมดูว่ามันยัง สะอาดอยู่นะ เพราะว่ามันยังสีมันสีดำเหมือนเดิมอะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันใหม่กับอันเก่านะครับเปรียบเทียบกันเลย นะครับ นี่อันใหม่ อันนี้อันเก่า นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้สำหรับผมยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตัวฟิลเตอร์ดำ นะครับ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมมันค่อยไม่ค่อยได้กรองกลิ่นหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวเก็บเอาไว้ค่อยเปลี่ยนนะครับ วันนี้คือมาสำรวจพร้อมกันเลยกับกับทุกคนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะขอแบ่งคลิปหยุดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปล้างเจ้าตัวนี้นะครับ ล้างเจ้าตัวนี้ เพราะตัวนี้มันตัวฝาเครื่องนะ มันเปลี่ยนไม่ได้นะทุกคนใจเย็นนะ แล้วก็ข้างในจะเป็นพัดลมนะครับ ซึ่ง ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าตัวพัดลมมัน เปื้อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวต้องตะแคงดูกันเลยละกัน ข้างในสะอาดนะ ถ้าไม่ถ้าไม่นับตรงพื้นนะ ถ้าไม่นับตรงนี้นะครับ ตัวพัดลมตัวอะไรค่อนข้างสะอาด ข้างในคือโอเคเลยนะครับ เพราะว่าสภาพเอาจริงๆมันใหม่นะครับ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ทุกอย่างมันดักมันดักจับไปหมดแล้ว เท่ากับว่าเนี่ยเราเห็นแล้วเราว่า ตัวกรองเนี่ยนะครับ มันกรองได้ผลดีนะครับ เพราะไม่งั้น ถ้ากรองไม่ค่อยได้ผลนะตรงคิดดูตรงพัดลมอ่ะอาจจะเปื้อนมากกว่านี้นะครับ ต่อให้มันไม่เข้าไปเปื้อนในใบแต่ตรงนี้มันน่าจะมีคราบดำนะครับ แต่นี้คือไม่มีนะ ถือว่ามั่นใจได้เปราะหนึ่งระดับหนึ่งเลยนะว่ามันไม่ได้ผ่านเข้าไปในตัวพัดลมนะครับ แต่ว่ามันอ่าตัวนี้นะครับ ข้อเสียของอย่างเดียวที่ผมรู้สึกนะครับ ก็คือ อ่าตัวด้านบนนะครับ ตัว อากาศที่ผ่านการกรองอ่ะจะออกทางด้านบนนะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันออกทางด้านกรองด้านหลังอ่ะแล้วออกด้านหน้าผมว่าโอเคนะ แต่พอกลายเป็นว่ากรองตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าออกด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ย ในความรู้สึกผมแม่งเหมาะกับการเป็นตัวดูดควันดูดกลิ่นดูดผงเข้ามาแล้วระบายไปทางอื่นมากกว่านะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเวลาฝุ่นมันตกมันตกจากบ้านด้านบนเนาะนะครับ ทุกคนน่าจะแบบนึกภาพตามได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ แต่นี้คือแบบ ลมมันเป่าจากอันนี้ขึ้นมา ถ้าข้างบนเปื้อน ถ้าข้างบนตัวเครื่องเนี่ยเปื้อน อากาศที่กรองมามันก็โดนฝุ่นอยู่ดีนะครับ ซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่า อ่า ตรงนี้ผมเลยรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเข้าใจได้อะตามดีไซน์นะ นะครับ ถือว่า มันทำให้ภูมิแพ้ผมหายไปเยอะ มันลดไปลดดี คือมันดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมาก ไม่ว่าจะทั้งการดูดไรฝุ่นที่เมื่อก่อนน่ะ เอาจริงๆเลยตอนก่อนหน้าที่จะเกิดดูด อ่า ซื้อเครื่องดูดไรฝุ่นมา คือ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมนอนไม่หลับเลย เพราะว่า มันคันมากนะครับ มันนอนไม่ได้ มันคันเนื้อคันตัว มันคันตามตัวไปหมด ผมก็เลยซื้อเครื่องดูดไรฝุ่นมา และอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมแปะคลิปตัวเครื่องดูดไรฝุ่นให้ดูแล้วกันนะครับ ดูดออกมาแม่ง ไรฝุ่นเป็นล้านตัวนะครับ เต็มกระบอก เดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้เลยนะ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับ คือนอกจากไอตัวไรฝุ่นเนี่ยมันทำให้เราเวลาเรานอนน่ะ รู้สึกดีประมาณหนึ่งแล้วก็ไม่คันนะครับ แต่ว่า ตัวกรองอากาศก็ยังคงสำคัญอยู่ดี เพราะว่ามันทำให้เราไม่เป็นภูมิแพ้ น้ำมูกไม่ไหล จมูกไม่ค่อยตันนะครับ ผมว่า ใครที่เป็นภูมิแพ้ลองหาตัวที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณ ผมซื้อมาปีกว่าๆมันประมาณ หกพัน นะครับ ตอนนั้น หกเจ็ด หกพัน กว่าๆ เจ็ดพัน นะครับ จำราคาที่แน่นอนไม่ได้ละ นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าที่ผมซื้อตัวใหญ่มา เพราะว่า ไหนๆก็ซื้อทั้งทีอะผม ถ้าเกิดตัวเล็กมันไม่พอแล้วกำลังดูดไม่พอ ผมก็เลยรู้สึกยังไง ยังไง ยังไงอยู่นะครับ ก็เลย จัดตัวใหญ่มานะครับ แต่ว่าไม่ถึงหมื่นนะ ตัวนี้ ถ้าระดับโรงงาน อ่า ถ้าเกิดห้องใหญ่ๆ หรือว่าสำนักงานอะไรก็แนะนำตัวใหญ่กว่านี้นะ หลักหมื่นน่าจะดีกว่านะครับ โอเค พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวขอตัดไปล้างฟิลเตอร์ก่อนละกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราล้างตัวฝาครอบด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ เราจะเห็นได้เลยว่ามัน ผมได้ล้างน้ำเย็นนะ แบบไม่ได้ มันไม่ได้ อ่า น้ำอุ่นกลัวว่ามันจะเสียนะครับ ก็ขาวขึ้นนะครับ ต้องเรียกว่า น้ำที่ออกมาจากฝาเครื่องเรียกว่าดำนะครับ โอเค พร้อมแล้วนะครับ คือ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ผมตั้งตากแดดเอาไว้ เพราะว่า กลัวว่ามันไม่แห้งแล้วเดี๋ยวมันจะชื้นนะครับ ถ้าเกิดมันชื้นผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเชื้อราแล้ว ทำให้ภูมิแพ้เรากำเริบหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับเพิ่มโอเค ได้เวลาประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะ แกะออกมาก่อน ค่อยๆใจเย็นนะ กลัวขาด นะครับ อันนี้นะครับ เราจะเอาด้านริ้นนะครับ ที่มันมีที่ดึงเนี่ย ใส่เข้าไปก่อนนะครับ โอเค จะดึงเครื่องกลับมาก่อนนะแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ นี่นะครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะอยู่อย่างนี้แหละ มันจะไม่ล้มแล้วนะครับ มัน มันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรแบบ แบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะพอดี นะครับ นี่เปรียบเทียบกับของเก่าอีกครั้งนะครับ แล้วเราจะใส่ตัวกรองกลิ่นอันเดิมก่อนนะครับ พอคิดว่ามัน มันเหมือนจะยุบไปเยอะแล้ว เมื่อ เมื่อเปรียบเทียบกับในถุงนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไว้อีกสัก ประมาณ เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนนะครับ ค่อย มาว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าเผื่อว่า มันยัง มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ นี่ผมใส่กับด้านหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันมีด้านไหมนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้มันจะมีเกลียวตรงนี้นะครับ ล็อกไม่ให้มันหล่นอยู่ แต่ว่าตัวมันพอดีอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ประกอบฝาหลังว่าแต่ฝาหลังประกอบไงวะ ดึงออกมาได้ <laughs> ประกอบกันไปไง <coughs> อะไร จะหัก อ๋อ เดี๋ยวนะ มันมีตัวเขี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ปึ้งหัก ไอสัตว์ โอฮาเลยกู เดี๋ยวนะผมขอสังเกต อ่า รอบนะครับ ตัวเขี้ยวอ่ะต้องแทงลงไป ตรงรู อ่า ลงแล้วนะครับ แล้วก็ กด ค่อยๆกดเข้าไปนะครับ โอเค มันจะดังหน่อยแต่ว่ามันไม่พังนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับกับการเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้นะครับของชาร์ป คือผมไม่รู้ว่าตัวอื่นเป็นไงนะ แต่ผมรู้สึกว่า พอใช้ตัวนี้มันก็โอเค มันไม่ได้มีปัญหารวมไปถึง เสียงมันค่อนข้างเบานะครับ ตัวนี้ เสียงตัวที่ออกจากตัว เอ่ กรองอากาศนะ เดี๋ยวผมลอง เอ้ย เดี๋ยวผม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวไปเสียบปลั๊กก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมได้ทำการเสียบปลั๊กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องดูนะครับ ปุ่มเปิดอยู่ไหนวะ นี่นะครับ นี่นะ จะมีไฟการทำงานนะครับ มีโหมดอยู่ด้านบนนะครับ โอเค ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกับ การ จะเรียกว่าไง อยู่ด้วยกันในการเปลี่ยนแผ่นกรอง ของเครื่องกรองอากาศตัวนี้นะครับ อุ้ยไม่ชัดไปโฟกัสมือนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือว่ายังไงก็สามารถเอ่อ Super Thanks หรือว่า donate ผ่าน TipMe ก็ได้ หรือสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจ เป็นเงินทุน เป็นทรัพยากร เป็นอนาคตให้กับผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย